นมปังลอกหนังตัดหัวตัดหัวตัดหัว ผ่าเครื่องในมาเรียบร้อยแล้วนี่คุณหยิบขึ้นมาเลยเออโอ้โห ใช่ใช่
ใช่ไหมกลิ่นเม็ดผักชีกลิ่นพริกไทยกลิ่นกระเทียมนี่คือหอมมากนะ
ป้องต่อไปเดี๋ยวเราเกี่ยวขึ้นย่างกัน เอ๊ะได้ละ
หมุนเลย
มีเดียมแร
ลองกินดู
อ่า หอมไหม
เฮ้ยอร่อยเลย
อืม
อ๋อ อือหือ ผมบอกเลยว่าอร่อยมาก ให้ผมกินขนาดนี้เหรอ อืม อืม บังมานี่ ได้มาแล้วนะฮะ
เอาเจ้าเด็กบ้าเฮียสติที่ออกไปทีโอ้ยลำคาญ
วัตถุดิบหลักของเราวันนี้
เรียบร้อยนะครับโป้งนมปังลอกหนังตัดหัวตัดหัวตัดหัว
ตัดหัว
ผ่าเครื่องในมาเรียบร้อยแล้วนี่คุณหยิบขึ้นมาเลยเออโอ้โห เออ
หนักมากโอ้โห
นี่ฮะ
มันหนักกว่าขนมปังนะล้อเล่นนะฮะ อันนี้มันคือกวางลอกหนังแล้วก็แบบควักไส้ข้างในหมดแล้วนะฮะ อันนี้ทั้งหมดเจ็ดกิโล
ตอนนี้เราจะไปหมักแล้วก็ไปอบทั้งตัวกันใช่ครับอันนี้เป็นปอดกวางนะนี่ปอดกวางอันนี้ทอดกระเทียมหัวใจกวางนะครับอันนี้ผมว่าผัดกะเพราตับกวางนะครับผัดกระเทียม
ผัดกระเทียมน่าจะ
แบบเชงๆเด้งๆไส้กวางนะครับอันนี้ผมว่าต้องทอดกระเทียม
work กินกวาง
ให้ดูหน้าตาลิ้นกวาง
เอาไป burn ไหม
นี่ฮะลิ้นกวางนะฮะ นี่ไตกวางไตกวางย่างไหม
เออไตกวางย่าง
ย่างเหมือนกันม้ามกวางอันนี้ผมว่าตรงนี้ก็ได้แต่ต้องทอดกระเทียมต่อไปเป็นกระเพาะกวางฮะนี่
มาโลน อุ้ยน่ากิน
ต่อไปโป้งหมักกวางเลย
ส่วน เดี๋ยวผมจะเล่นตัวนี้
เอาเลยคุณหมักเลยอันนี้เตรียมมาแล้วในนี้ก็จะมี
ค่อยๆทานะ
อ่าพริกไทยรากผักชีซอสหอยนางรมนะฮะ
ขายทั่วตัว
ซอสฝาเขียว
เป็นรูปขากวางนะฮะ
เหมือนอาบน้ำให้ขนมปังอะครับ
อ่าอ่าใช่ใช่เหมือนอาบน้ำให้หมาที่บ้าน
ก็อาบน้ำให้น้องหมาล้างวนเอายัดด้านในไหม
เครื่องหอมมากเลยอะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมกลิ่นเม็ดผักชีกลิ่นพริกไทยกลิ่นกระเทียมนี่คือหอมมากนะ
ป้องต่อไปเดี๋ยวเราเกี่ยวขึ้นย่างกัน
อันนี้จะอบในโอ่งนะต้องใช้เวลานานหน่อยอ่ะ
เอา
นิ้วปีกน้องกวางนะฮะโอ้โหหนักนะ
น่าจะอยู่ อ่ากำลังเรา
ไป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 
โอเคมากวางทั้งตัวเตรียมลงอบนะลงเลย
อ่ะหักขาลงไปแล้วนะ ได้ปิดฝาได้
ปิดฝาแล้วเดี๋ยวเราต้องมาพลิกอีกสักสองสามรอบนะฮะตอนนี้เราก็ค่อยๆอบไปก่อนประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเปลี่ยนหลายๆรอบมา
ครับผม
นี่ครับก็มา list เมนูนะฮะเกี่ยวกับเครื่องในกวางนะอันนี้อันนี้แต่ผมจะให้เกร็ดความรู้นิดนึงอันนี้คือหัวใจกวางนะขนาดจะใกล้เคียงกับหัวใจคนเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้รู้มาจากไหนหรอกผมรู้มาจากเรื่องสโนไวท์ที่ตอนที่สโนไวท์เกิดมาแล้วโดนราชินีใจร้ายให้เอาไปทิ้งในป่าแล้วให้นายพรานผ่าหัวใจกลับมาเขาหัวใจกวางกลับมาก็จะไซส์ประมาณนี้ก็ไม่น่าใช่นะสโนไวท์เกิดมาหัวใจจะใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกมาเป็นไง เราจะเอาขึ้นมากลับด้านนะฮะ โอ้ย มา ว้า ก็หอมนะนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาเกี่ยวเป็นด้านก่อน เฉพาะ เสร็จแล้วมาดูหน้าตากันเออ โอ้โห เว้ยเหมือนไก่ย่างเขาสวนกวางเหมือนกันนะแต่หอมมากเลยโอเคมาแล้วกวางของเรา
เฮ้ยหอม หอมเว้ย แล้วเดี๋ยวกวางตกเอาจานมาลองดิ
โอเค มาฮะนี่ฮะกวางอบทั้งตัวนะฮะนี่ดู
มาแล้วนะฮะเมนูกวางทั้งตัวนะอันนี้ต้องเรียกว่าทั้งตัวจริงๆนะผมไม่ได้นอกจากตัวกวางเดี๋ยวที่เราเอาไปอบมาทั้งตัวนะอะไรส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องในตับไตไส้พุงอะไรเราเอาไปปรุงเมนูหมดนะฮะที่ร้านนะ
นี่ครับเมนูลิ้นนะครับคือเชฟเราฝีมือขนาดไหนจัดเป็นสเต็กลิ้นกวางมานะครับน่ากินมากนะส่วนด้านนี้ฮะอันนี้เป็นเมนูไส้กวางย่างนะฮะ
โอ้โหน่ากินมากกะเพราหัวใจ
ผัดกะเพราหัวใจใช่อันนี้คือกระเพาะกระปอดลวกจิ้มนะฮะ
ตับกวางผัดพริกไทยดำนะฮะน่ากินมาก
อืมอันนี้คือปอดทอดกระเทียม
อันนี้คือกระเพาะกวางทอดกระเทียมนะฮะ
ที่มันต้องเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเชฟบอกไม่รู้ว่าทำแบบไหนมันถึงจะ work กว่ากันก็เลยต้องทำทั้งลวกจิ้มทั้งทอดกระเทียม
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยแต่ผมว่า
เล่นขวาขากวางกันเนี่ยเริ่มจากชำแหละขากวางก่อนนะฮะกวางเรานอนลุ่มล่ามมากนะฮะเพราะฉะนั้นตัดขามันทิ้งก่อนเลยนะฮะ
เอ๊ะได้ละ
หมุนเลย เอ
เออ
อ
อ่ะขอหั่นตรงนี้ออกหน่อย
โหขากวางทั้งขาอันนี้ผมฝันอยากกินมานานมากเลยเชื่อไหมเพราะผมดูนิยายแบบฟังนิยายบ่อย มี
มีเดียมแร
ลองกินดู
อ่า หอมไหม
อ่ะดูเนื้อกวางนะฮะอันนี้คือขากวางทั้งขานะฮะอืม เฮ้ยนุ่ม
ใช่ไหม
นุ่มมาก
ใช่ ขอหนังด้วย
อืม
นี่หั่นมาเป็นอย่างงี้นี่
เฮ้ยอร่อยเลย
อืม
อ๋อฮะ อือหือ
เป็นอย่างงี้มันดูลีนๆอย่างเงี้ยแต่มันนุ่มมาก
อืม
ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะแห้งมากเลยนะไม่ได้มีเดียมแรนะนี่คือสุกแล้ว
ผมบอกเลยว่าอร่อยมากต้องลองนะ เฮ้ย ถ้าไม่นุ่มกินไม่จริงๆแล้วแล้วกินอ่ะไม่สาบเลยนะ
แต่มันนุ่มนะ
อืมนุ่มมาก
หนังมันเหนียวแต่เนื้อนุ่ม
อืม เฮ้ยโคตรนุ่มเลย
ป้อง หนังผมจะแยกไว้เดี๋ยวให้ไปทอด
อืม
ให้ไปทอดเลยคือเอง อืม
ให้ผมกินขนาดนี้เหรอ อืม อืม
ต่อไปเรามาลองอะไรกวางลองที่ลิ้นกันบ้าง
อุ๊ยลิ้นกวางนะฮะปกติมีแต่คนเคยกินลิ้นวัว
มาลองฮะ
กรึบอ่ะ
อืมรู้สึกว่าต่างจาก ลิ้นวัวเท่าไหร่นะ
แต่กลิ่นไม่เหมือนกันนะ
แต่กลิ่นไม่เหมือนกันอันนี้มันจะกลิ่นกลิ่นแรงไม่เท่าลิ้นวัว
ผมว่าคนไม่กินวัวกินกวางได้นะเอาจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
คือเขาทำมาเป็นคอร์สสเต็กแล้วดูดีมาก
ผมว่า มันควรสไลด์บางๆหรือไม่ก็ตุ๋นเลยเพราะ
เอาไปตุ๋น เอาไปตุ๋นด้วย
คือมันนุ่มมากนะแต่ว่าพอมันยังไม่สุกอ่ะมันทำให้มันเคี้ยวยาก มาโป้งตับกระเทียมอันนี้ผมอยากกินมาก
ตับกวางทอดกระเทียมนะ
ใช่ เฮ้ย
นั่น
ตัดไม่ผ่านเลย
ตับดีว่ะ
อืม
คือตับกวางคือดีมากอ่ะ
ตับ ใช่ตับพอดี โอ้
อืม
แต่ว่าไม่มีกลิ่น
อืม อันนี้
อันนี้คือกระเพาะทอดกระเทียมโป้ง
กระเพาะวัวทอดกระเทียมเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเขาทำมาทั้งลวกจิ้มทั้งทอดกระเทียมเลย
อืมอันนี้ไม่เหนียวอ่ะ
ถ้าว่าจริงๆมันควรจะเอาไปตุ๋นหรือมาทำแบบ
อืม
คืออันนี้เหมือนเชฟก็เตือนแล้วเพราะว่าเขาไปตอนเขาแผ่เขารู้ว่ามันจะ
ว่ามันเหนียว
ใช่แต่ว่าถ้าเอาไปนั่งตุ๋นก็ไม่ต้องกลับบ้านแล้ววันนี้
อืม
แค่อบไปนั่น
ตอน
<laughs> อบกวางก็สี่ชั่วโมงแล้ว
ตอนนี้คือสรุปคร่าวๆนะว่าเนื้อกวางนุ่มมากทุกส่วนเลยแต่ว่า
อืม
ส่วนของกระเพาะตอนนี้เหนียวส่วนอื่นยังนุ่มอยู่ลิ้นเหนียวนิดนึง
ในจานนี้จะมีทั้งปอดและกระเพาะลวกจิ้มม่ง ลองที่กระเพาะก่อนนี่กระเพาะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว
โคตรเหนียว ยิ่งเหนียวยิ่งเหนียวเลย
เออ
มาลองที่ปอดเดี๋ยว
อ่าได้
ปอดผมว่าน่าจะนุ่มกว่านะ
มันจะหนึบหนึบตู้ฟันเด้งๆตู้ฟัน
อืม
ให้ปอดปอดกวางโอเค
ปอดปอดลวกจิ้มผ่านใช่แต่ว่ากระเพาะไม่ผ่านใช่
ปอดลวกจิ้มผ่าน
ลองไส้ก่อน
ไข่ใต้มันเล็กจังวะ
นั่นเด็
ไส้ได้ไม่เหนียวไม่มีกลิ่น
อืม
อืม
ฝาดมาว่าไส้หมูเหมือนไส้หมูเลย
อืมอืมแต่ว่าไส้มีน้อยไปนิดนึง
ไส้กระจึ้งนึง
อืม
อันนี้เป็นไตกวางเหรอ
ใช่ครับอันนี้เป็นไตกวางเนี่ยหน้าตาคล้ายเห็ดที่เขาหั่นมา
ลองดูไตกวางนะ อืมโคตรดีโคตรดีเด้งเด้งหอมหอมอ่ะ เฮ้ยไตกวางอร่อยมากคล้ายๆเจี้ยงจีอ่ะ
อืมอืมใช่ใช่
มา
ส่วนนี้คือม้าม่อง
ไหน
อันนี้ก็ท่าทางจะนุ่มเนี่ย มันต้องแยกไอ้หนังออกมันจะนุ่มมาก
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ผมแต่ผมบีบอย่างนี้นี่คือนุ่มมากไง
ใช่ใช่
ผมลองกัน เหมือนเต้าหู้อ่ะนุ่มมาก
อันนี้ถ้าคนทำเป็นผมว่าเขาน่าจะลอกออก
มันเหมือนมันเหมือนเปลือกเต้าหู้อ่ะคือแบบเต้าหู้กรอบๆอ่ะคือข้างในนุ่มแต่ข้างนอกกรอบๆอ่ะแต่ผมว่าผมชอบนะชอบที่ข้างนอกมันกรอบใช่
เออมันเหมือนเปลือก ใช่ใช่ texture มันได้ฮะ
อันนี้เป็นกะเพราหัวใจนะฮะ
หัวใจกวางอันนี้อันใหญ่มากเลย ที่โชว์อ่ะหัวใจแบบใหญ่ใหญ่กว่ากำปั้นใหญ่ประมาณเนี้ย
อืม กวางคือใจใหญ่มากอ่ะ
เออ มันไม่เหมือนเครื่องในเลย
อืม อืมเหมือนเป็นเนื้อส่วนไหนสักอย่างแต่อร่อยมากอ่ะ
texture การเคี้ยวนะไม่ใช่กินนะเหมือนกับคล้ายๆเคี้ยวเนื้ออยู่อ่ะ
อืม อืม
คล้ายๆกินกะเพราเนื้อ
ไม่กะเพราหัวใจกวางคืออร่อยมาก อันนี้ตับพริกไทยดำนะฮะเมนูพริกไทยดำของร้านเราก็มีนะคือที่จริงไม่ต้องมาสั่งกวางก็ได้คือมากินที่ร้านนี้แหละอันนี้เราไปให้เชฟทำแต่ใช้วัตถุดิบของเนื้อกวางเฉยๆลองกินเลยฮะ
นี่ฮะ ตับคือดี
ตับมันดีตับคือคนดีอ่ะ
แต่ให้ดูเนื้อตับด้านในไง
มันเด้งกว่าตับหมูอีกอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่กลิ่นแบบมันคือมันจะไม่มีความเป็นแบบฝากๆเท่าตับหมูอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลองกินกันอันนี้คือ
บง เมนูสุดท้ายอันนี้ต้องลุ้นว่าเหนียวไหมปอดทอดกระเทียม
มาลองกัน อุ้ยเดี๋ยว อันนี้เด้งดี เหมือนกินแทนแบบพวกเอ็นข้อไก่อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ
ก็สรุปมากวางทั้งตัววันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่ทำสนุกสนุกนะเพราะว่าผมดันไปเจอเพจ Delicious มานะแล้วเขาขายกวางทั้งตัวเกิดมาไม่เคยเห็นไม่เคยกินเหมือนกัน
อืม
ก็มาลองแต่ว่าลองแล้วปุ๊บข้อดีของเนื้อกวางเลยก็คือเนื้อเขาไม่มีกลิ่นสาบเนื้อเขานุ่ม
อืม
ถึงไม่มีมันแทรกแต่ว่าเป็นเนื้อที่ค่อนข้างนุ่มเลย อันนี้ยอมรับเพราะว่าถ้าปกติเนื้อตามน่องตามอะไรที่มันลีนๆมากๆอย่างเช่นขาหมูอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันจะเป็นเส้นๆติดฟันและเคี้ยวยากอันนี้มันเคี้ยวง่ายมาก
ซื้อมาตัวเดียวคือกินได้ทั้งตัวเลยถามว่าคุ้มค่าไหมให้ดูจำนวนจานกับจำนวนตัวที่ได้ สามพัน
ใช่
กว่าบาทผมว่าถือว่าคุ้มค่านะเพราะว่าอันนี้คือกินได้ทั้งครอบครัวใหญ่ๆเลยเราก็ได้ลองกินเนื้อกวางกันด้วยนะฮะไม่ใช่ของที่หากินกันง่ายๆ
อืม ใช่ฮะสรุปเนื้อกวางทั้งตัวผมให้ผ่านให้ผ่าน
โอเคผ่านใครอยากให้เราลองไปกินตัวอะไรให้ดูนะฮะแนะนำกันมาได้นะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะไม่ใช่แค่กวางนะฮะแต่ขอแค่ไม่ผิดกฎหมายก็พอหรือมีเพจอะไรก็แปะมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะลองมาทำกินให้ดูกันนะครับ
โอเคครับ